Una danza que yo no conozco, pero como quiera quiero bailarla. Caminar en la arena por la
โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนะครับ DaimyoTon คลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวเฮ้ย จะมารีวิว Rudiger การ์ด UCL นะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มาเลยนะ แล้วก็จะลองทำทีมเลยนะครับ นี่ครับ คือตอนที่ผมเปิดได้นะครับ ก็ overall ให้มา หนึ่งร้อยเก้า นะครับ จากอ่าเรอัลมาดริดนะครับ ก็เอาเข้าทีมเลยนะครับ เพิ่งเปิดได้นะครับ เป็นการ์ดฟรีนะครับ แทนอาราบาเลยนะครับ อาราบาก็เป็นแบ็คของมาดริดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าได้ Rudiger มาใหม่อยากลองนะครับ ก็ Rudiger นะครับ ยืนคู่กับเอริกเมลิเตานะครับ ก็คู่เซนเตอร์แบ็กจากเรอัลมาดริดนะครับ ดูว่าเขาจะเล่นเข้ากันสักแค่ไหนนะครับ โอเค เราไปกดกันเลยนะครับ rank อยู่ที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ โอเค
Twelve seconds later.
มา ก็มาเจอกับคุณณัฐพงศ์นะครับณัฐพงศ์น่าจะเป็นคนไทยนะครับ คนไทยแน่นอนครับ เชลซีนะครับ มายอร์กาเจอกับเชลซีนะครับ มายอร์กาจากลาลิก้าสเปน แล้วก็เชลซีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โอเค
Okay.
มานะครับ ช่วงนี้ก็โหลดเข้านะครับ ก็มาดู line up แต่ละทีมนะครับ นี่คือ line up ของทีมผมนะครับ โอ้โห คู่เซนเตอร์แบ็กอย่างตึงเลยนะครับ เอริกเมลิเตาแล้วก็ Rudiger นะครับ แล้วก็ทีมเขามา full team โอ้ full team เชลซีเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห ค่อนข้างที่จะมีฝีมือนะครับ ถ้าทำถ้าทำ full team แล้วก็มาเล่นนะครับ เพราะว่า full team มันมันไม่ค่อยตึงนะ โอ้ย โอ้ยจังหวะนี้กดผิดแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็ดึกเลยนะครับ ผมพูดดังไม่ได้นะ โอเค มา มาที่ลีเจมลีเจมยังไงลีเจมพาบอลขึ้น โอ้ กระตุกกระตุกกระตุกมีด็อกบาไม่สันเมาโอ้ไม่ด็อกบายังไง ด็อกบายิงเลย โอ้โห โอ้เปิดมาก็ยิงเลยนะครับ โอ้โห เน็ตก็กระตุกนะครับ โอ้โห รีวิวอย่างยากลำบากนะครับ โอเค เปิดใช่ไหมโอเค ยังยังได้อยู่มาที่คีเวล คีเวลเล่นกับคันตนะ คันตนะเล่นกับคีเวลยังไง คีเวลยังไม่ได้ครับ คืนมาที่แฮนเดสมาเด Rudiger มา Rudiger เล่นกับเมลิเตา มาที่ฮาคิมิ เมสซี่ยังไง เมสซี่ มาเมสซี่เล่นกับฮาคิมิ ฮาคิมิเปิดไปเมสซี่ เมสซี่ยังไง เมสซี่เห็น เห็นแล้ว เห็น อือหือยังไม่ได้ อู้กระตุกกระตุก โอเค ได้อยู่คันตนะ อือหือ เน็ตมันกระตุกนะครับ โอ้โห ตานี้ โอเค เล่นเท่าที่เล่นได้นะครับ โอเค ดักได้ครับเมลิเตา มาดิชิเมสซี่ โอ้จะมารีวิว Rudiger นะครับ แต่ยังไม่เห็น Rudiger เลยนะครับ โอ้ย ก็ดูการวิ่งดู เอ ไอ อะไรก็แล้วกันนะครับ มา โอเคมา จังหวะนี้ได้รีวิว Rudiger แล้ว อยู่ไหน Rudiger อยู่ไหน โอ้ยยี่สิบสอง เปิดไป Rudiger ยังไง Rudiger โมง เป็นไงล่ะ บอกว่าไม่ค่อยเห็น Rudiger โหม่งไปเลย โอ้โห ตัวอย่างใหญ่นะครับ Rudiger วิ่งเร็วนะครับ ในเกมวิ่งเร็วมากนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่มากเลยครับสำหรับ Rudiger นะ นี่กระโดดเทคขึ้นไป นำไปก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ มายองก้านำเชลซีนะครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โห กระตุกอีกแล้วนะครับ โอเค มา ยังได้อยู่ ที่ลีเจม ลีเจมยังไง ลีเจมเล่นกับโควาซิชมาที่ดอกบา ดอกบามีสเตอร์ลิง มาที่ โอ้โห ตัดตัดบอลได้เมสซี่ ยังไง เมสซี่ เมสซี่เห็นเพื่อนแล้วก็เปิดไปคันตาน่า โอ้โห คันตาน่าดับบอลได้ยังไง จังหวะนี้ก็ใส่ป้อยไปดิครับ เรียบร้อย สองศูนย์ ครับ อือหือ ก็จังหวะนี้นะครับ ผมกด กดให้กองหน้าหาช่อง แล้วก็ตอนยิงให้กดไซป้อยนะครับ ก็จะเป็นเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ ก็ใครที่ยังกดไซป้อยไม่เป็นก็คอมเมนต์ให้ผมสอนได้นะครับ ก็เป็นแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เอ้ย เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับการยิงไซป้อยเนาะ โอเค มา เป็นนำสองศูนย์น่าจะสบายเลยนะครับ สำหรับมายอก้า มาที่สเตอร์ลิง อยู่ที่เมสันเมาท์ โอเค ตัดบอลได้จูดเบลลิงแฮม มา โอ้ กระตุกกระตุกกระตุก โอเค โอเค ยังได้อยู่ ฮากิมิ เมสซี่ เมสซี่ไง เมสซี่เล่นกับเปเล่ เปเล่ เปเล่พาบอลขึ้นมา เล่นกับคันตาน่า คันตาน่า เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมฝากให้คีเวล คีเวลคืนให้นันเดส โอเค ยังได้อยู่ คีเวล ยังได้ เบลลิงแฮมเล่นกับ อือหือ ฮานันเดส ถึงไหม ถึงไหม อือหือ ไม่ถึงนะครับ โดนตัดบอลได้นะครับ อยู่ที่ทิโกซิวา ทิโกซิวาเปิด โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ ครึ่งแรกนะครับ ก็นำไป สองศูนย์ ก็ง่ายๆนะครับ น่าจะสบายๆนะครับ เป็นการทำประตูของ Rudiger แล้วก็คันตาน่านะครับ โอเค มาที่ครึ่งสองครับ บอลอยู่ที่โควาซิช โอ้โห เน็ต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  โอเค ได้ละ โควาซิช มา เมสันเมาส์ โอเค เมสันเมาส์เปิดขึ้นมาอย่างงี้ไง โอ้โห ยังได้อยู่ครับ ลีเจม ลีเจมไง ลีเจมเปิดขึ้นมา Rudiger มง โอเค Rudiger ยังมงได้ครับ ที่เมสซี่ เมสซี่เล่นกับคันตาน่า คันตาน่า เมสซี่ เมสซี่ไง เมสซี่เห็นเพื่อนแล้ว โอเค ยังฝากที่ฮาคิมิ ฮาคิมิเล่นกับเมสซี่ มา ไม่อยู่ที่คันตาน่ายังไง คันตาน่าเล่นกับคีเวล คีเวล โอเค คีเวลคืนหลังก่อนครับที่ฮันนาเดส อือหือ ฮันนาเดสเสียบอล โอ้โห โอเค เอา เอาบอลมาทุ่มดิเพื่อน โอเค มาอยู่ที่ฮันนาเดสครับ ฮันนาเดสทุ่มเล่นกับเบลลิงแฮม เบลลิงแฮมมาที่ มา เอ้ย ลืมชื่อแล้ว โอเค มาที่ฮาคิมิ ฮาคิมิยังไง ฮาคิมิพาบอลขึ้นมา ฮาคิมิยังไง ฮาคิมิ อือหือ ยังไม่ได้ ฮาคิมิยังไง ฮาคิมิเปิด เปิด โอ้โห ฮาคิมิยังเล่นอยู่ ยังไง โอ้โห โดนเสียบอลไปแล้ว โดนตัดบอลไปแล้วนะครับ โอเค เป็นการสวนกลับของเชลซี เชลซีเล่นกับสเตอร์ลิง สเตอร์ลิง อือหือ เดี๋ยวเบลลิงแฮมตัดบอลได้ครับ มา ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เปเล่ เปเล่คันตานะ มาที่เมสซี่ เมสซี่ยังไง เมสซี่พาบอลขึ้นมา โอเค เล่นกับคันตานะอีกครั้ง มาที่ โอ้โห จังหวะนี้เบลลิงแฮมส่งให้คันตานะยิง อื้อหือ เรียบ ดีครับโอ้โห บอลขลุกขลิกนะครับแล้วก็เป็นการตัดบอลได้ของเบเบลลิงแฮมนะครับแล้วก็ส่งให้คันตาน่ายิงง่ายๆเลยนะครับนี่ครับเป็นการตัดบอลได้เบลลิงแฮมแล้วก็ส่งคันตาน่ายิงเรียบร้อยนะครับ สามศูนย์ นะครับ ก็นำ สามศูนย์ ง่ายๆเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้นะครับไม่ค่อยเห็น Rudiger เลยนะครับเพื่อนๆก็โอ้ผมจะมารีวิว Rudiger แต่ว่าไม่ไม่ ไม่เห็น Rudiger ก็ตามสภาพนะเพื่อนๆก็ก็ดีนะ ผมว่าสำหรับผมก็ดีนะมันวิ่งเร็วแล้วก็ตัวใหญ่ดีนะครับแบ็คที่ตัวใหญ่ก็ ก็ดีอยู่แล้วครับชิงโหม่งแข่งกับกองหน้าเขาได้นะครับโอเค มา จัดไปอยู่ในเกมครับอือหือ มาตัดบอลได้เมลิตอไปเลยไปเล่นคันตานะคันตานะมาที่เมสซี่เมสซี่ไง เมสซี่เห็นเพื่อนแล้วเมสซี่อือหือเมสซี่เสียบอลครับ โอ้โหเป็นการทำฟาวล์ของเมสซี่ด้วยนะครับโอ้โห ฟาวล์ตรงไหนเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ โอเคจังหวะนี้ เปิดเข้าไปอือหือยังได้อยู่โอ้โหสาดออกไปอันที่เมสซี่เมสซี่ยังได้เมสซี่เล่นกับฮาคิมิฮาคิมิไปเลยไปเลย คันตนะอือหือก็จบกันไปแล้วครับ ก็ สกอร์อยู่ที่ สามศูนย์ นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Rudiger ยังไม่ค่อยเห็นภาพนะครับ ผมก็เล่นให้เพื่อนๆดูตาเดียวโอเคสำหรับผมก็คงต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับ Rudiger ผมก็คิดว่าดูมันดีนะ ตัวใหญ่แล้วก็วิ่งเร็วนะครับ ลาก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ